เป็นเดือนแห่งการรับทรัพย์รับโชคกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทำไปเรื่อยนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะอ่าคนลัคนาพิจิกนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ดาวประจำตัวของท่านคือดาวอังคารนะคะ ดาวอังคารคือเลขสาม ซึ่งลอยอยู่ในเรือนสุภาแต่ว่าได้ตำแหน่งนิจนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนนี้จะมีอาการแบบเขาเรียกว่าจากที่เคยขยันจะขี้เกียจบ้าง เบื่อเบื่อเหนื่อยๆเซ็งๆบ้างค่ะ แต่ว่าจะดีกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาแน่นอนค่ะ อ่ะ พร้อมกับว่าในเดือนนี้ดาวจะลอยมากุมลัคนาท่านหรือกุมตัวท่านเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นดาวเกตนะคะ แล้วก็เป็นดาวแห่งลาภ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นช่วงเดือนที่ว่าจะมีเกณฑ์มีโอกาสของการที่ได้ลาภมา หรือว่ามีเกณฑ์ได้พวกเครื่องรางของขลังหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาติดตัวประจำตนนะคะ พร้อมกับว่าในดาวในเรื่องของการเงินนะคะ ดาวการเงินของท่านคือดาวพระพฤหัสนะคะ พฤหัสคือเลขห้าลอยอยู่ในเรือนปัตตนิ แล้วก็พอหลังจากวันที่เก้าพฤศจิกายนไป ดาวปัตตนินะคะ จะมาลอยอยู่ในเรือนการเงิน เขาเรียกว่าเป็นเหมือนเกษตรสลับเรือนเนาะ หมายถึงว่าท่านมีเกณฑ์ของการที่ได้เงินจากคู่ค่ะ อ่ะ มีเกณฑ์ได้ลาภแล้ว แล้วก็ยังมีเกณฑ์ของการได้เงินจากคู่อีก เพราะฉะนั้นมองว่าในด้านของการเงินของท่านในเดือนนี้นะคะ ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีอยู่ค่ะ เนาะ มีเกณฑ์ของการที่แบบได้เงินแบบลับๆด้วยนะ เพราะดาวศุกร์ดวงนี้ นอกจากจะมาจากเรือนปัตตนิหรือที่หมายถึงคู่ครองแล้วยังมาจากเรือนวินาศซึ่งหมายถึงมีเกณฑ์ได้เงินแบบลับๆ เงินที่ได้จากการเสน่หาอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ อ่ะ ต่อมาการงานนะคะ ดาวการงานของท่านสำหรับอ่าท่านที่เกิดลัคนาราศีพิจิกเนาะ ดาวการเงินคือดาวอาทิตย์ ซึ่งหลังจากวันที่ สิบหก พฤศจิกายนไป ดาวอาทิตย์ดวงนี้จะย้ายมากุมตัว เพราะฉะนั้นอ่ะก่อนก่อน สิบหก พฤศจิกายนนะคะ การที่ดาวการงานอยู่ในเรือนวินาศวินาศก่อนวันที่ สิบหก พฤศจิกายนหมายถึงงานมีเกณฑ์ของการมีปัญหาติดขัด แล้วก็จะไม่ค่อยดีสำหรับท่านที่ทำเรื่องการขายนะคะ มันมีเกณฑ์ของการได้ยอดลดลงน้อยลง แล้วก็ท่านใดที่ทำงานประจำมีเกณฑ์ของการเจอปัญหาให้แบบน่าเบื่อให้วุ่นวายใจอาจจะเป็นในมุมนี้ แต่ว่าพอหลังจาก สิบหก พฤศจิกายนไปค่ะ ดาวการงานดวงนี้จะย้ายมากลุ่มลัคนาท่านหรือกลุ่มตัวท่าน อ่า มันมีเกณฑ์เขาเรียกว่างานเข้ามาหาตัว งานค่อนข้างรัดตัว แต่ว่าถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดี เพราะว่าดาวอาทิตย์ดวงนี้ร่วมกับดาวพุธ อ่า ดาวอาทิตย์กับดาวพุธเขาเรียกว่าเป็นคู่ดาวแห่งการบริหารจัดการ หมายถึงว่าท่านจะบริหารจัดการงานต่างๆได้ดีเลยแหละ ส่วนท่านใดที่คาดหวังงานอะไรไว้มีเกณฑ์ของการได้รับงานนั้นสมดังหวังค่ะ ส่วนท่านใดที่ทำในลักษณะด้านการขายหรือด้านยอด ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ยอดดีอยู่นะคะในเดือนนี้เนาะ แล้วก็การงานถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ ส่วนในด้านเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่นะคะ ในช่วงของเดือนนี้มีเกณฑ์ผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนเป็นไปในทางที่ดีค่ะ ส่วนอ่าในด้านคู่ครองนะคะ ดาวคู่ของท่านนั่นก็คือดาวศุกร์เนาะช่วงของอ่ะก่อนวันที่เก้าพฤศจิกาดาวศุกร์ดวงนี้มากุมตัว ส่งผลให้ท่านที่เกิดลัคนาราศีพิจิกค่อนข้างมีเสน่ห์เนื้อหอม คู่ครองเอาอกเอาใจ แต่ว่าพอหลังจากวันที่เก้าพฤศจิกายนไปนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ มันดีมีเกณฑ์ที่อ่ะหลังเก้าพฤศจิกาไปดาวคู่ท่านจะย้ายมาอยู่ในเรือนการเงิน หมายถึงว่าท่านมีเกณฑ์ได้เงินจากคู่ค่ะอ่าสำหรับท่านที่มีคู่นะคะ ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีคู่เป็นเหมือน เอ ที เอ็ม ให้ท่านได้เลยแหละ ในเดือนนี้นะคะ ส่วนสำหรับท่านที่โสดนะคะ ท่านมีเกณฑ์เจอคู่หรือเจอคนเข้ามา โดยเฉพาะจะเป็นสไตล์เหมือนกับว่าคนให้นึกภาพเนาะคนสไตล์แบบสไตล์เสี่ย มีความแบบว่า friendly ช่างกินช่างใช้เข้ามาเปย์เนาะมีเกณฑ์เจอคนสายเปย์เข้ามาชอบพอค่ะ